เมื่อเกิดเหตุนี้แล้วเนี่ยมันจะกระทบสังคมไทยอย่างไร
เจ้าสัวจำนวนมากไม่น้อยลำบาก
อืม
แต่ความยากลำบากมันก็ trickle down ไปเหมือนกัน
อืม
พวกหลังๆนี่ตามมา โอเค ถ้าเผื่อคิดเป็นจำนวนเงินแล้วมันก็น้อยกว่าไอ้ผลที่พวกนี้หดลงไปแต่แน่นอนฮะคิดเป็นสัดส่วนของรายได้ของเขามันก็มันก็หนักหน่อย
ครับ อืม
อยู่ดีๆคนมีงานทำไม่มีงานทำขึ้นมาเขาก็เสียรายได้ไปที่ต่างว่าเดือนละไม่กี่พันบาทหรือ ห้าพัน บาทอะไรสำหรับเขามันใหญ่แต่ว่าสำหรับประเทศโดยรวมแล้วดูมันไม่มาก
ครับ แล้วคนหากินทางภาคการเกษตรชนบทเป็นไงครับ
อ๋อผมคิดว่าถ้าหากว่ามีที่ดินของตัวเองและมีการผลิตสินค้าเกษตรผมคิดว่าฐานะดีขึ้นมาก
อืมอาจารย์บอกว่าถ้ามีที่ดินเป็นของตัวเองและทำการเกษตรดี
ถ้า ถ้าไม่มีที่ดินทำกินหมายความว่าถ้ารับจ้างในภาคเกษตรก็ยังพอจะมีทางกินหากินได้
อืม
ถ้ากลับมาจากโรงงานอันนี้ยังเป็นคำถามที่ผมมีอยู่ในใจที่ยังไม่มีคำตอบ
คำตอบที่ดีที่สุดคือไม่ไม่ทราบเลยนะฮะแล้วผมคิดว่าคือไม่ทราบเลยว่าอะไรกำลังเกิดขึ้นหลังจากไอ้วิกฤตเศรษฐกิจที่อาจารย์พูดถึงเนี่ยนะว่ามันเกิดขึ้นยังไงกับผู้คนจริงๆนะฮะ
อืม
นอกจากตัวเลขที่เป็นสิ่งที่ราชการให้มาเนี่ยนะฮะคนตกงานกี่แสนกี่ล้านคนต่อปีต่างๆนานาเหล่านี้ซึ่งมันเป็นตัวเลขที่มองไม่เห็นว่าไอ้ความลำเค็ญที่เกิด
ขอขอเรียนตรงๆนะฮะอย่าไปเชื่อเลยฮะตัวเลขพวกนั้น
ครับ ถึงถึงมันถึงมันจะจริงก็ไม่มีความหมายอะไรนะเพราะมองไม่เห็นชีวิตคนทีนี้สิ่งที่ผมอยากจะพูดเลยอย่างนี้เป็นนิดนึงคือผมรู้สึกว่าความสนใจทั้งในของรัฐก็ตามนักวิชาการก็ตามในการจะไปลงไปดูข้อมูลจริงว่าอะไรเกิดขึ้นกับคนจริงๆเวลานี้เนี่ยผมว่าน้อยมากๆเลยนะฮะ
อืม
และผมคิดว่ามันสะท้อนให้เห็นว่าเราเรามองวิกฤตเนี่ยผิวเผินมากเราไปคิดว่าเออมันจะมันจะรอดพ้นภายในปีสองปีนี่เห็นบอก quarter สุดท้ายนี่ก็จะดีขึ้นแล้วใช่ไหมอะไรทำนองอย่างเงี้ยนะฮะ
อืม
ก่อนอื่นต้องตั้งสมมติฐานว่าไอ้วิกฤตครั้งนี้เนี่ยมันจะลุกลามไปจนถึงขั้นสุดท้ายที่เรียกว่ากลียุค แบบคนปล้นร้านอาหารเหมือนอินโดนีเซียหรือเปล่า
อืม อืม
เพราะว่าแรกๆเนี่ยเราเริ่มจากวิกฤตอสังหาริมทรัพย์สถาบันการเงิน แล้วก็ต่อไปมันก็ลามไปทางระบบ real sector ใช่ไหมหรือระบบภาคเศรษฐกิจจริง แล้วตอนนี้ก็ขั้นขั้นที่สามก็ลามมาถึงระบบทั้งหมด โดยผ่านไอ้สภาวะสภาพคล่องและอันที่สี่ก็คือคนไม่พอใจละ คนจะลุกคือโค่นระบบหรือว่าสร้างความปั่นป่วนที่เราเรียกว่ากลียุค ถ้าดูถึงขั้นตอนนี้ผมคิดว่าเราหยุดแค่ระดับสามนะฮะ คือว่าระบบนี้มีปัญหาสภาพคล่อง แล้วถ้าดูในแง่วัฒนธรรมของคนไทย และความเข้มแข็งของรัฐไทย ในเรื่องที่จัดการกับปัญหาพวกนี้นะฮะ
ครับ
คงไม่เกิดในระดับนี้
ซึ่งผมอาจจะต่างคนนิดนึงอย่าไปคิดว่าวิกฤตมันคือเศรษฐกิจเท่านั้น ผมคิดว่าเราเผชิญ ผมใช้คำว่าเอกภาพของวิกฤตหลายด้านในเวลาเดียวกันนะฮะเศรษฐกิจเราก็วิกฤต
อืม
นะฮะการเมืองเราก็วิกฤต วัฒนธรรมการศึกษาเราก็วิกฤต
อืม
นะฮะระบบราชการไม่ต้องพูดถึง นะฮะเราก็หนักหน่วงนี่คือเราเผชิญสภาวะซึ่งมันหนักหน่วง
พร้อมๆกัน
พร้อมๆกันนะฮะแล้วก็ปัจจัยอันหนึ่งคือความสามารถของอะไร state เองหรือรัฐเองนะที่จะแก้ไขปัญหาเนี่ยผมผมให้ความสามารถถ้าผมตีเกรดนะฮะผมจะให้ประมาณสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ สิบเปอร์เซ็นต์ ของความสามารถที่จะเผชิญปัญหา
จากร้อยเนี่ยนะครับให้แค่แค่ห้าหรือสิบครับ
นะฮะ จากร้อยเนี่ยผมให้แค่นี้เท่านั้นเองนะฮะอันนี้จะทำให้ตัววิกฤตเนี่ยมันมันรุนแรงขึ้นนะแล้วสิ่งที่ผ่านมาที่เราไม่เคยทำกันเลยในวงในเชิงวิชาการคือว่าในขณะที่เรารู้ว่าโลกมันกำลังจะเปลี่ยนแปลงเนี่ยนะฮะไม่ว่าเรื่องของโลกาภิวัตน์หรือเรื่องอะไรก็ตามทีเนี่ยการศึกษาอย่างเป็นจริงจังในแง่ของระบบโลกของพัฒนาการครั้งใหม่ของโลกเนี่ยเราก็ยังไม่มีการทำกันค้นคว้าติดตามกันอย่างจริงจัง
อืม อืม
ว่ามีผลกระทบอย่างไรคือเรามองที่ผ่านมาเช่นเราที่ย้อนผมย้อนที่กระแสโลกาภิวัตน์นิดหนึ่ง ทุกเอ่อเมื่อเกิดกระแสนี้ขึ้นมาเนี่ยเรามองตามแนวคิดของตะวันตกซึ่งเสนอกับสังคมไทย
อืม
ทุกคนชื่นชมหมดนะฮะกระแสอันนี้เนี่ยมันผมคิดว่ามีอิทธิพลอย่างมหาศาลเพราะมันสร้างมายาขนาดใหญ่ขึ้นมากับสังคมแห่งนี้ด้วยซ้ำไป
ครับ อืม
คือผมคิดว่าชนชั้นนำเองก็เชื่อว่ามันจะมันเราจะรุ่งโรจน์ในศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ด เราแล้วก็มีคำตอบอันหนึ่งว่าเอเชียจะรุ่งโรจน์เหมือนกันในศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ดนะฮะ
อืม อืม
แล้วก็เรามองโลกเหมือนกับว่าทุกอย่างเนี่ยมันจะราบเรียบมันจะขึ้นไปทีละขั้นทีละขั้นตลอดเวลา
ครับ
นั้นในที่ผ่านมาเนี่ยเราทุ่มทุกอย่างเพื่อจะแข่งให้ทันกับโลก
อาจารย์เรื่องผูกขาดนะครับเพราะผมเคยได้ยินอาจารย์พูดกับผมว่า ในที่สุดแล้วเนี่ยมันจะเหลือไม่กี่ตระกูล อาจารย์ยังคิดอย่างนั้นอยู่หรือเปล่าครับ
ผมคิดว่าตระกูลใหญ่ๆที่เป็นนายธนาคารดีๆก็จะรอดได้ นะฮะแต่ตระกูลเล็กๆทั้งหลายที่กำลังที่ได้ตะเกียกตะกายขึ้นมา เป็นนายทุนระดับใหญ่ในช่วงตอนที่ฟองสบู่นี้เนี่ยนะฮะแล้วก่อนหน้านั้น ก็หลายคนก็จะไม่เห็นหน้าเห็นตากันอีกนะฮะเศรษฐกิจที่หวังพึ่งธุรกิจครอบครัว
อืม
นะฮะเฒ่าแก่และพวกหรือนายห้างและพวก
อืม
นะฮะอันนั้นเนี่ย ผมคิดว่าต้องมีการทบทวนกันไม่ใช่เพราะว่ารัฐบาลมานั่งคิดกันหรือพวกเรานักวิชาการมานั่งคิดว่าอะไรที่ดีที่สุดแต่ว่ากลไกเศรษฐกิจเนี่ยมันจะมันจะเปลี่ยนไป
มันจะเลือกเอง
มันจะเปลี่ยนไปแล้วมันจะเลือกเอง
อืม
การเข้ามาของนายทุนต่างประเทศเนี่ยมันจะปรับเปลี่ยนอันนั้น มันจะทำให้ระบบการหลายอย่างนี้มันต้องปรับเปลี่ยนไป
อืม
เรื่องผูกขาดเนี่ยผมคิดว่าคงจะไม่ได้มองในเรื่องเศรษฐกิจเท่านั้นเพราะว่า ผมคิดว่าถ้าเรามองเรื่องพัฒนาการที่ผมพูดถึงโลกาภิวัตน์นะ มันจะมีสองกระแสที่ผมคิดว่าเป็นกระแสใหญ่ที่เข้ามากระแสแรกที่เราเรียกว่าสื่อเสรีนะฮะ
อืม
สื่อเสรีหรือสื่อไร้พรมแดนเนี่ยมันจะก่อให้เกิดสิ่งหนึ่งที่เขาเรียกว่า วัฒนธรรมไร้พรมแดน นะฮะหมายความว่ามันเป็นแหล่งผลิตใหญ่ทีเดียวซึ่งจะนำสู่การสร้างวัฒนธรรมอันหนึ่งซึ่งผมคิดว่าวัฒนธรรมอันนี้เนี่ยโดยตัวของมันเองเนี่ย คือศูนย์ของมันคือฮอลลีวูด นะฮะในในแง่ของการผลิตหนังซีดีแล้วก็เชื่อมกับสถานวัฒนธรรมอื่นๆนะฮะตัวนี้เองจะเป็นตัวเปิดใหญ่
อืม
เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยผมคิดว่าอำนาจเนี่ยที่กำลังจะก่อตัวขึ้นมาเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่อำนาจทางเศรษฐกิจเท่านั้น
อืม
แต่เป็นอำนาจที่ใหญ่มากทางวัฒนธรรมซึ่งลุกโลกขึ้นมาผ่านสื่อสารเกือบทั้งหมดที่เชื่อมโยงกับสื่อสารของโลก
ทำให้แนวคิดของคนหรือวิธีคิดเปลี่ยนไป
นะฮะ เปลี่ยนไปด้วยแล้วก็ไม่ใช่แค่ แล้วก็มันการผูกขาดมันเกิดมาจากการผูกขาดในแง่การผูกขาดในแง่ข่าวสาร
อืม
นะฮะเดี๋ยวนี้ข่าวสารโลกผมคิดว่ามันผูกขาดโดยองค์กรข่าวสาร ไม่กี่องค์กรเท่านั้นนะฮะที่จะมาตีความว่าอะไรดีอะไรไม่ดีการลุกทางวัฒนธรรมอันนี้เนี่ยผมคิดว่าเป็นเรื่องใหญ่มากเพราะว่า เออเพราะเพราะว่าวัฒนธรรมเป็นเรื่องที่อะไร เออไม่มีใครรู้สึกมันอันตราย
อืม
นะฮะการแผ่เข้ามาวัฒนธรรมมันซึมเข้ามาเรื่อยๆ
มันซึมค่อยๆซึม